นำบุญสิงห์พลจาก TorqueThailand Channel นะครับวันนี้เรามารีวิวกับเจ้า รถรุ่นล่าสุดของทางนิสสันนะครับผมกับเจ้า Nissan Navara นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นโฉมพิเศษนะครับผม Black Edition ซึ่งทำออกมาเพื่อกระตุ้นตลาดนะครับผมให้กับตัว Navara นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้จะเป็นการต่อยอดของรุ่น E นะครับผมมายกสูงขึ้นนะครับทำให้ตัวรถเนี่ย มีการตกแต่งพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับผมในหลาย ๆ จุดไม่ว่าจะมีการเสริมในเรื่องของซุ้มล้อนะครับผมหรือกระจังหน้าสีดำหรืออะไรก็ตามนะครับผมรวมถึงสติ๊กเกอร์นะครับเพื่อความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น โดยในรุ่นที่เรามาทดสอบนี้นะครับผมจะเป็นตัว 2 ประตูยกสูงนะครับผม Black Edition นะครับผมซึ่งตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับซึ่งจะมีการแตกต่างจากรุ่นปกติยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดกันนะครับผมว่ามีส่วนแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผม เรามาดูในความแตกต่างของเจ้ารุ่น Black Edition ใน Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับโดยมีความแตกต่างในหลาย ๆ จุดในซึ่งแตกต่างจากตัว รุ่นก่อนนะครับผมซึ่งโดยโฉมด้านหน้าเนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของ Quad LED นะครับผมพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านหน้านะครับเป็นไฟแบบ4ดวงข้างหน้านี้นะครับพร้อมกับ Daytime ข้างบนนี้นะครับผมซึ่งถือว่ามีหน้าตาแล้วก็ความโดดเด่น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Navara คันนี้นั่นเองนะครับผมในทุกๆรุ่นเนี่ยจะมีการตกแต่งที่ค่อนข้างสะดุดตาเพิ่มขึ้นด้วยการเน้นสีดำเพราะเนื่องว่าเป็น Black Edition นะครับผมโดยสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเป็นเรื่องของกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่นะครับผมพร้อมกับโลโก้นิสสันยังคงไว้นะครับผมซึ่งมีความโดดเด่นแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของซุ้มล้อนะครับผมหรือ Over Viewfinder นะครับผมซึ่งมี การปรับให้มีความโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิม หรือมีการเพิ่มซุ้มล้อขนาดใหญ่เข้ามาทั้ง 4 ด้านนะครับผมซึ่งซุ้มล้อตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่น Black Edition เท่านั้นนะครับซึ่งมีความโดดเด่นแล้วก็ดูดุดันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับผมในรุ่นนี้ได้มีการปรับล้อจาก 17 นิ้วนะครับผมมาเป็น 18 นิ้วล้อคันดำขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งเพิ่มความทะมัดทะแมงให้กับตัวรถและดูบึกบึนและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับในโฉมนี้ก็จะมีเพิ่ม สีดำในหลาย ๆ จุดไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างก็ดีนะครับที่จับประตูก็รวมไปถึง นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับผมคาดลาย Black Edition รอบคันนะครับผมเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice หรือทางเลือกที่เพิ่มขึ้นมาให้กับผู้บริโภคชาวไทยได้เลือกกันนะครับผมว่าในความแตกต่างของเจ้า Nissan Navara คันนี้นะครับผมนอกจากนี้ในภายในก็ยังมีการปรับแต่งในเรื่องการใช้สีดำเข้ามาในตามจุดต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับผมซึ่งสิ่งที่โดดเด่นในเจ้า Black Edition เนี่ยนอกจาก การเน้นสีดำเข้ามาในตัวโฉมนี้นะครับผมจะมีการปรับส่วนในหลาย ๆ จุดนะครับผมนอกจากนี้จะมีการเพิ่ม 360 Safety Shield นะครับซึ่งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของทางนิสสันเข้ามา ในเจ้า Black Edition คันนี้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นที่มีอยู่ในเจ้า Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับผมในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Nissan Navara Black Edition นะครับผมก็ถือว่ามีหน้าตาที่ไม่ได้แตกต่างจาก Navara รุ่น Pro 4X หรือรุ่น Pro 2X นะครับเท่าไหร่นักนะครับผมยังคงไว้ซึ่งไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Nissan Navara ตัว C ไว้เช่นเดิมนะครับผมเป็นแบบ LED ครับผมเพื่อให้ความส่องสว่างในยามค่ำคืนค่อนข้างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับผมในตัวนี้จะมีกล้อง 363 มาให้ในทุกรุ่นย่อยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อโดดเด่นที่มีในรุ่นนี้นะครับผมซึ่งบวกประกอบกับราคาของตัวรถเนี่ยถือว่าราคาถูกที่สุดใน กระบะ size segment เดียวกันทั้งหมดนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายของทางนิสสันได้ขึ้นมานะครับผมนอกจากนี้นะครับในส่วนของฝาท้ายเนี่ยก็จะมีการออกแบบให้มีเหมือนสปอยเลอร์หลังเป็นตูดเป็ดนะครับผมยื่นออกมาให้นะครับเพื่อช่วยในเรื่องของหลักพลศาสตร์นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ยังช่วยอรรถประโยชน์ในการที่จะเป็นที่นั่งหรือเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้อีกด้วยนะครับผมให้เป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่ทางนิสสันมีมาให้นะครับ นอกจากนี้ในตัวกันชนด้านหลังนะครับ ผมก็ออกแบบมาดีไซน์ได้ค่อนข้างดูโอเคเลยทีเดียวนะครับ ผมพร้อมกับมีการเพิ่ม ตัวแถบบันไดนะครับ ในการช่วยปีนกระบะท้ายมาให้อีกด้วยนะครับ ผมซึ่งถือว่าทำออกแบบมาได้ดูโอเค แล้วก็ดูเหมาะสมเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Nissan Navara คันนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Nissan Navara Black Edition คันนี้ยังคงเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิม 2.3 ดีเซล common rail นะครับผมเทอร์โบคู่นะครับ ที่ให้พลังแรงม้าที่ 190 แรงม้าพร้อมกับแรงบิด 450 นิวตันเมตรนะครับผมทำงานควบคู่เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับผมแล้วก็มีเกียร์ manual ขนาด 6 สปีดให้เลือกใช้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ซึ่งในเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ไม่ได้มีการปรับเพิ่มอะไรจากรุ่น Navara เดิมที่มีอยู่นะครับผมแต่ ด้วยเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์นิสสันเนี่ยให้การตอบสนองค่อนข้างดีอยู่แล้วครับผม จากการทำงานของเกียร์ที่ตอบสนอง แล้วก็ต่อเนื่องได้อย่าง smooth นะครับ เวลากดคันเร่งนะครับทำให้รอบต้นและรอบปลายของตัวรถเนี่ยก็มีสมรรถนะที่เพียงพอการใช้งานนะครับ ในหลากหลายรูปแบบนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมด้วยความโดดเด่นของแคสซีนะครับผมซึ่งนิสสันเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องแคสซีที่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทาน ซึ่งเหมาะกับการบรรทุกของหนักและรวมถึงในเรื่องของความแข็งแกร่งของตัวแคสซีนะครับผมที่สามารถบรรทุกของหนักๆ โดยที่ตัวรถยังคงสภาพไว้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นและเป็นมนต์เสน่ห์ของทาง Nissan Navara ที่มีมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆนะครับผมซึ่งตรงจุดนี้ซึ่งทำให้นิสสันทำได้อย่างน่าประทับใจนะครับผมแต่ก็คงยอมรับว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานหินของทางนิสสันทีเดียวนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะเป็นค่าย จากแบรนด์ใกล้เคียงหรือแบรนด์จากทางอเมริกานะครับผมก็ถือว่าทำออกแบบรถมาได้ค่อนข้างดุดัน แล้วก็ให้สมรรถนะที่ใกล้เคียงกันนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง choice ใหญ่นะครับที่ทางนิสสันเนี่ยต้องแก้โจทย์ตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนการขับขี่นะครับผมของรถคันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างในการใช้งานจริงนะครับผมเรื่องอัตราเร่งหรือเรื่อง ลักษณะของพวงมาลัยจะเป็นเช่นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เรามาดูในส่วนของภายในของเจ้า Nissan Navara Black Edition ตัวใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงมากนักนะครับผมมีเพียงแค่การเพิ่มวัสดุสีดำเข้ามาช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมในหลาย ๆ จุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลกลางก็ดีนะครับ ตรงแถบเกียร์นี่ก็ดีนะครับผมรวมถึงตามที่เปิดประตูแล้วก็ช่องแอร์นะครับผมก็มีการเน้นสีดำมาใช้ ในเป็นวัสดุหลักนะครับผมเพื่อลดการสะท้อนแสงนะครับผมรวมถึงเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถได้เป็นอย่างดี นั่นคือสิ่งที่แตกต่างในส่วนของภายในนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมในรุ่นทุกรุ่นย่อยนะครับผมของทาง Nissan Navara นะครับผมก็จะมีระบบกล้อง 363 มาให้ในทุกรุ่นเลยนะครับผมซึ่งถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ควรจะมีในรถสมัยนี้นะครับ โดยเฉพาะรถที่มีน้ำหนักยาวอย่างรถกระบะ ในการที่มีกล้อง 360 องศามาใช้เนี่ยช่วยเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความระแวดระวังในการใช้งานได้เป็นอย่างดีให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม เรามาดูในภายในโดยรวมนะครับผมของเจ้า Nissan Navara Black Edition นะครับผมบอกได้เลยว่านี่อาจจะเป็นจุดด้อยหลักๆของทาง Nissan Navara นะครับผมเพราะต้องบอกได้เลยว่าการออกแบบภายในเนี่ยค่อนข้างจะดูแบบไม่ค่อยทันสมัยแล้วก็ดูสปอร์ตเท่าที่ควรนะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของวัสดุต่างๆเนี่ยยังเน้นการใช้พลาสติก แข็งเป็นหลักนะครับผมทำให้ส่วนความหรูหราเนี่ยอาจจะสู้กับคู่แข่งในท้องตลาดได้ยากนะครับผมรวมไปถึงการไม่มี soft touch มาใช้เลยเนี่ยทำให้ดู อาจจะไม่ค่อยพรีเมียมเพียงพอนะครับผมถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดหลาย ๆ เจ้าเนี่ยที่มีการใช้ soft touch เข้ามาทำให้รถดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนะครับผมถ้าทาง Nissan Navara นะครับผมกล้าถอดแบบเอาภายในของเจ้า Terra มาใช้งานนะครับผมจะทำให้ตัว Nissan Navara เนี่ยภายในดูพรีเมียมมากขึ้นทำให้ First Impression เวลาที่ลูกค้าเข้ามาทดสอบรถหรือเข้ามาสัมผัสแรกเนี่ย จะต้องค่อนข้างประทับใจมากกว่าการที่เข้ามานั่งแล้วเจอกับการออกแบบดีไซน์ธรรมดาบนคอนโซลนี้นะครับผมแต่ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่หรอกครับ แต่แค่ถ้าเทียบคู่แข่งแล้วอ่ะซึ่งมีทางเลือกในตลาดค่อนข้างมากเนี่ยนิสสันอาจจะดูด้อยกว่านั่นเองนะครับผมนอกจากนี้ครับในการออกแบบพวงมาลัยเนี่ยก็ยังคงเป็นสไตล์แบบเดียวกันหมดนะครับผมที่ใช้ในหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในอเมร่าหรือในหลาย ๆ รุ่นเทอร่าก็ดีนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมโดยด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นระบบควบคุมเรื่องเครื่องเสียงนะครับส่วนด้านขวาก็เป็นพวก cruise control แล้วก็ adaptive ต่าง ๆ ที่มีมาให้นะครับ โดยใน Nissan Navara Black Edition นะครับผมก็จะมีระบบเทคโนโลยีเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนอัจฉริยะเข้ามานะครับ รวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะเวลาเมื่อตรวจสอบได้จะมีการชนนะครับ ก็จะมีการช่วยเบรกให้นะครับ เพื่อหยุดรถและลดความรุนแรงหรือลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีระบบ Blind Spot มาให้นะครับผมช่วยเตือนมุมอับของรถนะครับผม นอกจากนี้จะมีระบบช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องอัจฉริยะนะครับ จะมีการช่วยเบรกแล้วก็ช่วยดึงรถกลับมาสู่เลนนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีจับวัตถุด้านหลังขณะถอยจอดนะครับผมก็มีมาให้นะเตือนเวลาถอยจอดออกไป เวลาถอยออกจากช่องนะครับผมแล้วมันมีรถมาจากด้านหลังเนี่ย ระบบก็จะช่วยเตือนนะครับผมรวมไปถึงกล้องอัจฉริยะมองรอบทิศทาง360องศาก็มีมาให้ในทุกรุ่นย่อยนะครับ อย่างที่กล่าวไปรวมถึงเทคโนโลยีช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้นะครับผมในเจ้า Nissan Navara คันนี้นะครับผม นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Traction Control หรือ VTD ป้องกันล้อฟรีต่างๆ ก็ยังมีมาให้อีกด้วยนะครับผมก็ถือว่าระบบ 360องศา Safety Shield ของทางนิสสันก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวในจุดนี้นะครับผม นอกจากนี้ในส่วนของมาตราวัดก็จะเป็นมาตราวัดอนาล็อกนะครับแต่ตรงกลางจอเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมซึ่งแสดงผลในเรื่องของวิทยุหรือระบบต่างๆของรถนะครับ แสดงออกมาตรงผ่านหน้าจอตรงกลางนี้นะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอเครื่องเล่นขนาด 8 นิ้วนะครับผม touch screen นะครับผมซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับก็มีมาให้นะครับ ชุดช่องแอร์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับผมยังมีในส่วนของตัวสาย USB มาให้ 1 ตำแหน่งนะในด้านล่างนี้นะครับผมรวมถึงในช่องเก็บสัมภาระตรงกลางนี้ก็จะมีมาให้อีก 2 ช่องนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานในเรื่องการชาร์จมือถือก็ดี หรือใส่อุปกรณ์ต่างๆ ก็ดีนะครับผมในส่วนของรุ่น Black Edition เนี่ยครับผมก็ยังเป็น เบาะแบบผ้านะครับผมซึ่งไม่ใช่เบาะแบบหนังในเหมือนในรุ่น Pro 4X หรือ Pro 2X นะครับผมซึ่งจะเป็นเบาะหนัง ซึ่งจะแตกต่างจากในรุ่น Pro 4X หรือ Pro 2X นะครับผมซึ่งจะเป็นเบาะหนังแบบสะท้อนความร้อนนะครับผมซึ่งในตัว Black Edition เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าธรรมดานะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของตัวเบาะของตัวรุ่น Black Edition เนี่ยจะเป็นเบาะแบบกลไกธรรมดาหรือ manual นะครับผมซึ่งแตกต่างจากรุ่น Pro 4X หรือ Pro 2X นะครับผมซึ่งจะเป็นเบาะไฟฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งเนื่องจากรุ่น Black Edition เนี่ยแปลจากรุ่นล่างนะครับคือรุ่น E มายกสูงนั่นเองนะครับผมทำให้ออปชันหลาย ๆ จุดเนี่ยอาจจะมีไม่เท่ากับรุ่น Pro 4X หรือ Pro 2X นั่นเองนะครับผมส่วนในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมจะสามารถปรับได้เพียงแค่ 2 ตำแหน่งนะครับผมคือขึ้นกับลงเท่านั้นไม่สามารถปรับเดินเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ หรือ4ทิศทางนะครับผมคือสามารถใช้ได้แค่2ทิศทางเท่านั้นนะครับผมส่วนในเรื่องปุ่ม push start ก็มีมาให้นะครับผมรวมถึงระบบต่างๆ ก็ยังมีมาให้อย่างครบครัน ระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งถือว่าอีกหนึ่งความโดดเด่นในตัว Navara ก็คือความกว้างขวางของภายในห้องโดยสารเนี่ยถึงแม้ตัวนี้จะเป็นตัว cab นะครับผมแต่ภายในก็ถือว่าค่อนข้างไม่อึดอัดนะครับผมทนตัวใหญ่ก็นั่งได้อย่างสบาย นอกจากนี้นะครับในส่วนของ cab เนี่ยก็สามารถเปิดได้แบบเป็นประตูตู้กับข้าวนะครับผมซึ่งสามารถเปิดได้สะดวกสบายในการขนใส่ของไว้หลัง cab นะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายโดยไม่ต้องเลื่อนตัวเบาะให้เสียเวลานะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นที่มีในเจ้า Nissan Black Edition คันนี้นะครับผม สำหรับในการขับขี่นะครับผมของเจ้า Nissan Navara Black Edition ใหม่นะครับผมเครื่องยนต์ขนาด 2.3 ลิตรนะครับผม twin turbo ดีเซลนะครับความเร็วที่ให้แรงม้า 190 แรงม้ากับแรงบิด 450 นิวตันทำงานควบคู่เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดเนี่ยก็ถือว่าให้การตอบสนองค่อนข้าง smooth ทีเดียวนะครับผมในเรื่องของอัตราเร่งก็ดีนะครับรวมไปถึงในเรื่องของ ความเร็วปลายนะครับผมก็ถือว่าให้การตอบสนองได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับผม ซึ่งรวมไปถึงในเรื่องของพวงมาลัยนะครับผมที่ให้น้ำหนักค่อนข้างดีแล้วก็ในความเร็วสูงก็ยังคงให้ความมั่นใจได้เป็นอย่างดีนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่มีในเจ้านิสสันคันนี้นะครับผมซึ่งถือว่าทำแบบมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจในส่วนช่วงล่างนะครับผม Nissan Navara เนี่ยค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าช่วงล่างค่อนข้างทำออกแบบมาได้อย่างนุ่มนวลนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆค่ายนะครับผมซึ่งในความนุ่มนวลของ Nissan Navara เนี่ยมันจะไม่ได้นุ่มนวลแบบย้วยนะครับแต่เป็นนุ่มนวลที่แบบพอดีพอดีเวลาเจอภาพพื้นถนนที่ขรุขระเนี่ยตัวรถก็ไม่มีตึงตังให้น่ารำคาญนะครับผมรวมถึงในช่วงความเร็วสูงๆเนี่ยตัวรถก็ยังคงทำความเร็วได้ค่อนข้างดีแล้วทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยค่อนข้างมั่นใจในการใช้งานนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นที่มีใน Nissan Navara นะครับผมรวมถึงพละกำลังที่มีให้ 190 แรงม้าเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผม อย่างดูจากอัตราเร่งนะครับผม เราสามารถทำอัตราเร่งได้อย่าง smooth แล้วก็ค่อนข้างขึ้นได้อย่างไวนะครับผมซึ่งถือว่าการพัฒนาหรือการออกแบบกับเครื่องยนต์กับตัวรถเนี่ยทำมาได้อย่างสอดคล้องและดูน่าสนใจทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูอัตราเร่งสั้นๆนะครับผมจากจุดนิ่งนะครับของเจ้า Nissan Navara นะครับผม ว่าลองดู feeling ของรอบยนต์เครื่องยนต์แล้วก็ความเร็วนะครับผมที่มีมาให้เนี่ยว่าเรากดลงไปเต็มๆแล้วเนี่ยตัวรถจะเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่การจับ0 ถึง 100นะครับจะให้ดูถึง feeling แล้วก็อัตราเร่งของความเร็วนะครับ การทำงานอย่างเกียร์เนี่ยค่อนข้าง smooth เลยนะครับเนี่ย ที่ความเร็ว 3-4 เกียร์เนี่ยแป๊บเดียวที่ความเร็ว100แล้วครับผมซึ่งถือว่าให้อัตราเร่งที่ค่อนข้างน่าประทับใจทีเดียวนะครับผมซึ่งจุดเนี้ยผมว่าเป็นข้อดีของเครื่องยนต์ของนิสสันนะครับผมซึ่งไม่ได้ด้อยกว่าค่ายอื่นเลยทีเดียวนะครับผมส่วนในเรื่องของอัตราประหยัดเนี่ยก็คงอยู่ไม่หนีกันเท่าไหร่ของทุกๆค่ายนะครับผมแตกต่างกันไม่เกิน 2-3 กิโลต่อลิตรอยู่แล้วนะครับผมซึ่งขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ขับขี่ด้วยนะครับผมว่ากดคันเร่งหนักมากแค่ไหนนะครับผมแต่ใน Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์และพวงมาลัยและรวมถึงช่วงล่างเนี่ยทำได้ออกแบบค่อนข้างกลมกลืนกันในเรื่องของความเร็วในเรื่องของการยึดเกาะถนนรวมถึง handling นะครับผมในการขับขี่เนี่ยถือว่าให้การตอบสนองค่อนข้างดีส่วนในเรื่องการเก็บเสียงนะครับผมภายในห้องโดยสารของเจ้า Nissan Navara Black Edition ตัว cab คันนี้นะครับผมถือว่าทำออกแบบมาได้ดีพอสมควรนะครับผมเพราะจากการที่เราได้กดคันเร่งเมื่อกี้นะครับผมที่รอบ 4,500 รอบเนี่ยเสียงของเครื่องยนต์ที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มากมายอะไรมากนะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับผมซึ่งถือว่าตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุด โดดเด่นที่มีมาให้นะครับผมรวมถึงช่วงล่างเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างนุ่มนวลเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับหลายๆค่ายอย่างที่เคยกล่าวไปตอนแรกนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นที่มีมาให้นะครับผมสำหรับเจ้านิสสันคันนี้นะครับ รวมถึงใน Nissan Navara Black Edition นะครับผมถือว่า เป็นรถที่ราคาถูกที่สุดนะครับผมใน segment เดียวกันนะครับผมโดยเจ้าคันนี้ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับผมซึ่งถือว่าดูคุ้มค่ากับราคาแล้วก็ออปชั่นที่มีมาให้เนี่ยถือว่าไม่ได้ด้อยกว่าเจ้าไหนเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงการขับขี่ที่ดีอย่างนี้ถือว่านิสสันมาถูกทางครับเหลือเรื่องของ material หรือการออกแบบเนี่ยให้มันตอบโจทย์กับ ลูกค้า ได้มากกว่าหรือให้เป็นที่ประทับใจเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายหรือความนิยมในนิสสันได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะถือว่ารถนิสสันเนี่ยมีจุดเด่นอยู่แล้วในเรื่องการขับขี่แล้วก็เรื่องของความทนทานแล้วก็สมรรถนะที่ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับผม จากการที่เราได้ลองขับนะผมเจ้า Nissan Navara Black Edition นะครับเป็นระยะทางสั้นๆนะครับผมจากกรุงเทพมาที่ทางชลบุรีนะครับผมซึ่งได้เห็นถึงลักษณะ ซึ่งได้เห็น ถึงสมรรถนะของเจ้าตัวรถเนี่ยกับเครื่องยนต์ 2.3 เทอร์โบเนี่ยและก็สื่อมาที่ค่อนข้าง ทำมาได้ค่อนข้างลงตัวกับตัวรถกับช่วงล่างนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นการขับขี่ที่ค่อนข้างดีแล้วก็โดดเด่นสำหรับนิสสันในเรื่องของการขับขี่ครับในจุดนี้นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการออกแบบหน้าตาของตัวรถเนี่ยให้ดูมีมิติที่ดูดุดันและสปอร์ตมากขึ้นในการเสริมสติ๊กเกอร์ก็ดีหรือการใช้วัตถุสีดำให้มากขึ้นนะครับผมทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตแล้วก็มีความแมนมากกว่าเดิมครับรวมไปถึงการเปลี่ยนล้อขนาด 8 นิ้วมาใช้ให้กับตัวรถเนี่ยให้ดูมีมิติมากขึ้นแต่ติดอย่างเดียวที่ว่าตรงซุ้มล้อเนี่ยที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาที่สุดเสริมขึ้นมาในรุ่น Black Edition เนี่ยซึ่งถ้าเกิดทางนิสสันเนี่ยทำตัวล้อเนี่ยให้ดูมี fitment ที่ใกล้เคียงกับตัวซุ้มล้อเนี่ยจะทำให้ตัวรถดูบึกบึนมากกว่านี้นะครับผมก็น่าจะประทับใจได้มากมากมากขึ้นกว่านี้นะครับหรือมีการเปลี่ยนยางที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นหน้ากว้างมากขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้ตัว Black Edition เนี่ยมีความสปอร์ตและเติมเต็มได้มากกว่าเดิมถึงและให้ดีที่สุดก็คือน่าจะมีการปรับเปลี่ยน หรือมีการเพิ่มออปชั่นต่างๆหรือไม่ว่าเป็นกันชนเหล็กหรือตัว roll bar เหล็กซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแตกต่างขึ้นกว่าเดิมให้มากกว่านี้นะครับซึ่งการที่มีการปรับเปลี่ยนเยอะๆเนี่ยทำให้ผู้บริโภคไม่งงว่ามีการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นจุดโดดเด่นที่ทำให้ตัวนี้สามารถขายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเนี่ยด้วยราคาค่าตัวของเจ้า Nissan Navara Black Edition เนี่ยซึ่งถือว่ามีราคาที่ถูกที่สุดใน segment เดียวกันนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ยอดขายนิสสันอาจจะตีตื้นขึ้นมาได้นะครับผมซึ่งการขับขี่เนี่ยผมบอกได้เลยนิสสัน Navara เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่ารถกระบะค่ายใดเลยนะครับผมในเรื่องการขับขี่และเรื่องของ การออกแบบนะครับผมแต่ที่ด้อยก็คือเป็นเรื่องของเรื่องการใช้วัสดุภายในนะครับผมที่อาจจะดูไม่พรีเมียมเท่าทำให้ผู้เห็นครั้งแรกเนี่ยอาจจะดูและแตกต่างนั่นเองครับหรือการ ที่ไม่ได้เพิ่มออปชั่น ต่างๆจุกจิกไม่ได้ว่าเป็นกล่องไฟฟ้าหรืออะไรเตรียมมาแต่แรกนะครับผมทำให้เมื่อไปเทียบคู่แข่งแล้วเนี่ยอาจทำให้ทาง Nissan Navara ดูด้อยกว่าทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนใจไปดูค่ายอื่นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดด้อยที่ทำให้ Nissan Navara อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับผมแต่ในการพัฒนาของ Edition ครั้งนี้อาจจะช่วยกระตุ้นยอดขายของทาง Nissan Navara ให้เพิ่มขึ้น ได้ไม่มากก็น้อยครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทีมงาน TorqueThailand Channel ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคราวหน้าเราจะมีรถรุ่นใดให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผมพบกันครับสวัสดีครับ